ติ๊กต็อก หลีเค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีประเทศสาธารณรัฐ ประชาชนจีน ถึงแก่อนิจกรรมกระทันหัน อายุยังน้อยกว่าผมเลยครับท่านที่เคารพครับ ก่อนหน้านี้การเมืองในประเทศจีนระส่ำพอสมควร เพราะรัฐมนตรีกลาโหมถูกปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศถูกปลด ตอนนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งยังสืบหาสาเหตุ ว่าถึงแก่ อนิจกรรมเพราะอะไร ก็เป็นเรื่องการเมืองที่มีสงคราม ไร้เลือดอยู่เสมอในขณะเดียวกัน เมื่อถึงจุดหนึ่งการเมืองนั้นก็ แผลงเป็น สงครามเลือดหลั่ง ทุกประเทศแหละครับท่านที่เคารพมันก็แย่งอำนาจกันแหละเพราะอำนาจเป็นสิ่งที่หอมหวน ก็เหมือนที่ชาดาไซเศษอะไรตอนนี้ถูกเมียเก่าเปิดโปง <laughs> มีวาระซ่อนเร้น จะเล่นงานลูกเขย ลูกแม็กของฉัน แก๊งการเมืองในจังหวัดต่างๆเนี่ยมันก็มีลูกเขยลูกสะใภ้ลูกสาว มั่วกันไปหมดแหละครับท่านดีเคารพประชาชนทั่วไปไปลง สมัครแพ้ตั้งแต่ วันเขียนใบสมัครแล้วก็เหมือนกับในระดับประเทศนั่นแหละครับ มันก็เกี่ยวดองของยุ่งไอ้สำนวนดร.นิติภูมินวรัตน์ วันนี้นี่ผมชักจะโมโหพรรคฝ่ายค้านแล้วนะ เพราะศาสตร์แห่งพระราชานี่ผู้ชัดบอกว่า ราชาต้องให้เบ็ด ห้ามให้ปลา เพราะฉะนั้นพรรคฝ่ายค้าน ที่ประชาชนเลือกเข้าไปมากมายมหาศาลเนี่ย ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกสามนิ้ว ล้มเจ้าชังชาติทำไมพรรคฝ่ายค้านไม่พูด ว่านายกรัฐมนตรีกำลังไม่เดินตามศาสตร์พระราชา โคกหนองนา สร้างงานในชนบท จ้างประชาชนล้างศาลากลางล้างที่ว่าการอำเภอถากหญ้าริมทางรถไฟ ขุดลอกคลองพลเอกเปรมติณสูลานนท์เขาก็ทำมาแล้ว ทำไมพรรคฝ่ายค้านไม่ทำแล้วก็ย้อนสอนเรือดำน้ำรัชกาลที่9พระองค์ท่านทรงห้ามแล้ว อันดามันมันมีแต่หินโสโครกนะผมอยู่มานานแล้วภูมิภาคอันดามันมหาสมุทรอินเดียริมอ่าวไทยอ่าวพม่าเนี่ยหินโสโครกทั้งนั้นไม่มีใครบ้าไปดำน้ำหรอกอ่าวไทยมันเต็มไปด้วยโคลนนี่ศาสตร์แห่งพระราชาพระราชกระแสรับสั่ง พรรคฝ่ายค้านยกมือบ้างดิ ว่า นายกรัฐมนตรี กำลังไม่เดินตามศาสตร์พระราชาทำให้ประชาชนมักง่าย จะแจกเงิน10,000 เดียวนี่มันกระจอกอ่ะใช้3 วัน 5 วันก็หมดแล้วอาหารหมาอาหารแมวตอนนี้มันขึ้นเป็น100 บาทอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องสร้างงานให้ประชาชนให้ไรเดอร์ให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยหยุดทำงานหนักมาทำงานเบาๆเนี่ยล้างทำเนียบรัฐบาลถูถนนราชดำเนิน